ข้อมูลพื้นฐานของบ้านปางมะเยานะครับภูมิประเทศพื้นที่ราบลุ่มเชิงเขาจะมีภูเขาล้อมรอบประชากรบ้านปางมะเยานี่ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หลังคาเรือนอาชีพส่วนใหญ่จะรับจ้างทั่วไปอาชีพทางการเกษตรก็จะปลูกมะม่วงลำไยนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะมีพืชไร่ก็จะปลูกถั่วปลูกข้าวโพดนะครับ เมื่อก่อนนะครับปางมะเยาเป็นหมู่บ้านที่ทำมาหากินกับป่าพืชสวนเนี่ยไม่ค่อยมีเมื่อก่อนนะครับก็คือจะมาหาใบตองตีผึ้งแล้วก็หาหน่อไม้ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรที่มันเป็นจำเพาะเจาะจงที่มันไปบีบบังคับชาวบ้านมากเกินไปนะครับก็ใช้คำว่าขอความร่วมมือแล้วก็มันก็ต้องมีกฎระเบียบที่เราจะต้องอยู่ร่วมกัน ในเรื่องของไฟป่าเนี่ยสาเหตุหลักๆของไฟที่มันเกิดขึ้นในป่าที่มันอยู่ไกลๆนะครับก็คือการตีผึ้งแล้วถ้าไม่ให้เขาล่าผึ้งตีผึ้งจะให้เขาไปทำอะไรก็ดึงคนเหล่านั้นมาเข้าเวรยามในช่วงเขางดเผาป่า
เราต้องการให้มีการเผาเลยครับ ถ้าไข่เข้าในป่าชุมชน หรือว่าในป่าที่เขาดูแลอยู่ก็ ต้องมีการสอบถามว่าไปทำอะไรห้าม เผาป่านะฮะเขาต้องบอกแล้วก็มีการจดจดชื่อเข้าออก ทำเป็นจุดเฝ้าระวัง ที่ต้อง ตั้งเวรยามตั้งแต่ช่วงนี่ฮะปลายกุมภาจะถึง พฤษภาเลย บริเวณที่เราทำแนวกันไฟนะคือพวกใบใบไม้ใบหญ้าแห้งเขาก็ถึงเป่าหรือว่ากวาดเอาให้หมดเพื่อที่จะป้องกันว่าไฟมาจากฝั่งนู้นมันกันไม่ถึงแค่ตรงที่เราทำกันไว้จะทำตั้งแต่ช่วงนี้ไปเลยครับตั้งแต่ปลายกุมภามีนานะฮะทำครั้งแรกเสร็จแล้วก็คือต้องมีการดูแลรักษาตัวเองครับเพราะว่า ใบไม้เนี่ยมันจะหล่นมาอยู่อยู่ลงมาตลอดเวลา
จริงๆนะครับเราไม่รู้จะเอาใบไม้ไปไว้ตรงไหนคือว่าต้นทุนเนี่ยไม้ไผ่เราก็ไม่ได้ไปหาที่อื่นเราตัดลำที่มันแก่ เราก็มากวาดใบไม้กวาดใบไม้แล้วเอาไปรวมกองไว้สารเสวียนเนี่ยเพื่อไม่ให้ใบไม้มันแตกกอง ชุดชลบหมู่บ้านนะครับคณะกรรมการป่าชุมชนก็ต้องเป็นฟันเฟืองหลักที่จะบริหารจัดการทรัพยากรคนในหมู่บ้านนะครับที่เป็นจิตอาสาเนี่ยเข้าไประวังป้องกันไฟป่า ทางการเนี่ยเขาก็จะให้มาลงระบบไฟดีลงชื่อแล้วก็พิกัดแปลงที่จะเผาคือระบบบริหารจัดการเชื้อเพลิงและเขาก็จะมีห่วงว่าวันที่เท่าไหร่ที่เราจะต้องเผาได้เราก็จะบริหารจัดการเชื้อเพลิงในช่วงขณะนั้น ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเราจะค่อยๆขยับไปเมื่อชาวบ้านเข้าใจปัญหาเพราะว่าวิถีชีวิตชาวบ้านกับป่ามันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันสุดท้ายเรื่องของการเผาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวครับ แต่เผาทุกครั้งก็ต้องมีการรู้วัตถุประสงค์ในเรื่องของการเผานะครับแล้วก็ปัญหาที่ว่าเกิดจากการเผาเราจะต้องให้มันเสียหายน้อยที่สุด อย่างเราจุดเผาขยะทางการเกษตรในที่โล่งหรือว่าในที่ไร่ที่สวนนะครับอย่างน้อยจะต้องไม่ลามไปที่ของคนอื่นอย่างน้อยต้องไม่ลามเข้าในพื้นที่ป่านี่ครับเราต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและ บุคคลอื่นด้วยนะครับ